ครับ สวัสดีครับ โอ อาร์ พี สาม นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนของ Iron Man Mark ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หรือตัวเขาเรียกว่า Python นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ <coughs> กล่องเป็น Exclusive นะครับ แต่ข้างในไม่เป็น Exclusive ก็แปลกใจเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้ได้มาอยู่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สนใจเก็บสะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันครับว่า มีอะไรหวือหวาแค่ไหนครับ ครับในส่วนของตัวกล่องนะครับ ก็ อ่าอยู่ใน ภาค Iron Man สาม นะครับ อยู่ในภาค Iron Man สาม นะครับ หน้ากล่องเป็น Exclusive แต่ผมลองดูแล้ว ดูรีวิวจากช่องอื่นมัน Exclusive ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ ด้านข้างนะครับ ก็ Mark ยี่สิบ นะฮะ ด้านหลังนะครับ Python นะครับ ก็สวยงามนะ สีสวยดี ผมชอบสีดำนะ เพราะว่าชอบ War Machine นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ก็เลย เอามาลองดูนะครับ ว่าสีมันจะสวยแค่ไหนนะฮะ แต่เห็นในร้านแล้วล่ะ มันก็โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดหน้ากล่องดู นะครับ เปิดกล่องออกมาว้าวเลยนะครับ ตัวหุ่นสวยงามมาก นะครับ คือลงสีมาสวยอะ่ะ เป็นทองเลื่อมๆนะครับ สีดำ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันครับ ครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็ กล่องสภาพดีเลยนะครับ บางรุ่นนี่คือเหลืองเลยนะ กล่องตรงเนี้ยเหลืองเลยนะครับ อันนี้ไม่เหลืองนะ ได้มามือหนึ่งสภาพดีผมว่าโอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะฮะ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัวหุ่นนะ ยืน อยู่ในกล่องนะครับ ของ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาตั้งนะฮะ นี่ ผมว่าน่าจะ Exclusive ตัวนี้มันหายมั้ย <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ก็มีคู่มือให้นะ คู่มือให้มานะครับ อ่า รีวิวในกล่องเลยแล้วกันนะครับ ถ่านนะฮะ ถ่าน ถ่านเริ่มเน่าแล้ว น่าจะใส่ไม่ได้แล้วนะ เขียวเลย นะครับ แล้วก็ไม้พายเนาะ ที่หนีบนะครับ ขาตั้งนะฮะ ขาตั้งตัวนี้ อ่า เปิดไฟไม่ได้นะ เนี่ย เปิดไฟไม่ได้นะครับ มัน ก็ไปโมเอากันเอาเองนะฮะ ครับ ในตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวเรา รีวิวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปีกนะครับ ผมก็เปลี่ยนแล้วแหละนะครับ เอาตั้งโชว์แล้ว เป็นปีกที่ปล่อยอาวุธนะฮะ นะครับ ปีกที่ปล่อยอาวุธสองข้างนะครับ แล้วก็ ตัว ไหล่นะ ไหล่ให้มาสองข้างนะครับ ไหล่ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู นะครับปลอกแขนนะฮะ ปลอกแขนอ่าตอนปล่อยพลังอ่ะ นะครับตอนเปลี่ยนเป็นมือปล่อยพลังนะ นะครับมือมือปล่อยพลังหนึ่งคู่นะฮะที่เขาให้มาเนี่ยคือมือปล่อยพลังเนี้ย เพราะว่ามันจะติดนะในส่วนของตัวเนี่ย ตรง ด้านข้างนะฮะ ติดตรงตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็มือ นะฮะ มือเลิฟๆนี่มือขยับได้ หนึ่งคู่นะ จะไม่เหมือนกับตัว War Machine นะถ้าสังเกตดูมันจะมันๆกว่า War Machine มันจะด้านๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูตัวหุ่นกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับก็นำหุ่นมายืนดูแล้วสวยงามมาก นะครับก็ผมว่าเหมือน เหมือนไซอิ๋วอะดูแล้วนะ เหมือนเฮ่งเจียเลยนะครับ เพราะสีเหลืองกับสีดำเนี่ยมันตัดกันเลยนะครับแล้วก็หน้าด้วยนะเหมือนลิงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันครับ ส่วนสูงอยู่สามสิบสองเซนนะครับ กลางแขนกลางขายี่สิบสองเซนนะครับ ตัวนี้ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คืออาวุธมันไม่เยอะแต่ผมว่ามัน จัดทรงสวยนะ นะครับน่าเก็บน่าสะสม อีกตัวหนึ่งนะในราคาที่ไม่แพงนะครับ มือสองก็อยู่ สี่พัน บาทนะครับมือหนึ่งอยู่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็แล้วแต่จะโดนสภาพไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆครับ ครับในส่วนรายละเอียดนะครับคือหน้ามันเปลี่ยนไม่ได้เนาะถอดไม่ได้แต่ใส่ถ่านได้ก็ช่องผมนะครับต้องขออภัยไม่ได้ใส่ถ่านเพราะว่าถ่านเน่าหมดแล้ว ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะเป็นไอรอนแมนทุกภาคนะ นะครับหรือจะเป็นตัว มาเวลต่างๆเนี่ยก็คือว่า ถ่านที่เขาให้มามันเสื่อมก็ตามสภาพแล้วหลายปีแล้วเนาะแล้วผมเพิ่งมาเก็บเพิ่งมารีวิวนะฮะ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับ ครับก็ ด้านหน้าเนาะ หน้าอกนะฮะหน้าอกถอดได้ไหมนะครับ นี่ตรงนี้ถอดได้นะ นะครับเหมือน Mark เจ็ดนะแต่ก็ไม่สวยเนาะถอดออกมาก็ไม่สวยเท่าไหร่ นะ ถอดได้เปิดไฟได้นะครับเช็คในส่วนของไฟก็เปิดได้ปกตินะแต่ถ่านนะครับมันอย่างที่บอกเนี่ย มันเสื่อมแล้วใส่ไปสนิมมันก็เข้าในร่องนะครับทำให้สนิมมันกัดกันไปเรื่อยๆนะอ่ะเอวนะครับ เอว ขา นะ ตัวจริงสวยมากเลยนะ ที่ซื้อเพราะผมไปดูตู้มา สวยตอนแรกไม่เก็บแล้วฮะ ข้อเสียตัวนี้ฮะตำหนิเลยนะฮะ ตัวนี้มันเป็นยางอะ เวลาพับมันก็จะคืนรูปเนี่ยนะเนี่ย แล้วมีเปื่อยยุ่ยนะฮะ นะครับตรงนี้เปื่อยยุ่ยได้นะครับ ขา ก็รายละเอียดดีนะนะครับ ขานะครับด้านหลัง นี่ไล่จากตรงนี้เลยฝ่าเท้าเลย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพลาสติกเนาะลืมบอกไป รอยปิดน็อตก็ยังมีอยู่นะครับสองฝั่ง รอยปิดน็อตนะฮะ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เห็นเห็นเลยใส่น็อตเปลี่ยนไฟตรงหน้าอก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการขยับแข้งขยับขากันหัวนะหมุนได้รอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่าเปลี่ยนหัวได้นะครับ ไหล่อะ ไหล่ก็ยกได้นะครับ งองอแขนได้ไม่เยอะนะได้แค่นี้ เกือบจะเก้าสิบอันนี้หมุนได้นะฮะแต่จะติดตรงนี้หน่อยนะครับ ที่มันมี part เปลี่ยนเนาะ อ่าแขนนะครับเปิดสวิตช์ไฟนะครับตรงจุดนี้นะหมุนรอบได้นะครับ เอวล่ะ เอวดึงได้ไหมก็ดึงได้ปกตินะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวกดลงไป นะฮะ ก้มเงยนะฮะ ก้มเงยนะครับ part เปลี่ยนนะตัวนี้นะครับ ถอดได้เลยตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรแงะนะฮะ part เปลี่ยนมีสอง part นะครับ part กระสุนปืนนี่ อาวุธปืนนะครับที่ แจ้งไปนะเดี๋ยวนะ ใส่เข้าไปนะครับ จุดนี้ก็คือปล่อยปล่อยปืนนะฮะปล่อยเขาเรียกกระสุนออกจาก ไหล่นะครับ แล้วก็ part อีก part หนึ่งเป็น part แบบธรรมดา ธรรมดาแบบนี้ นะครับ ลองเปลี่ยนสองด้านดู แต่ว่าต้องเอานี้ลงก่อนเนาะเอาหลบเอาหลบก่อน ถอดไม่ยากนะ เปลี่ยนออกมาแล้วก็ นี่นะฮะ อ่านี่ ก็จะไม่เออก็สวยนะ ผมไม่เคยลองเปลี่ยนแบบนี้เลย นะดูเรียบๆดีนะครับอ่ะลองเปลี่ยนเป็นปล่อยอาวุธดู นะครับเปลี่ยนเป็นปล่อยอาวุธ จะเป็นอย่างไร นะ เปลี่ยนเป็นปล่อยอาวุธก็ดูดุขึ้นนะ นะครับ อ่ะ มาโซนขาบ้างนะครับ โซนขาก็ อ่าต้องดึงลงอ่าปรับขึ้นนิดนึงนะ นะครับก็ระวังหักเนาะ ปรับขึ้นได้แค่นี้นะครับงอขาได้ นะ สีสวยดี เหลืองตัดดำเอ้ยทองตัดดำนี่สวยดีนะครับเหมือนอียิปต์โรมันเลย <laughs> นะขาล่ะนี่ตัวนี้ยกได้ นะครับพับได้นะฮะ พับไปด้านหลังได้ไหมนะ นี่นะครับ อ่าจุดจุด ที่ชอบอีกอันหนึ่งคือด้านด้านปีกนะมันขึ้นได้เหมือนเป็นปีกแมงครับ สวยเลยนะครับ ในส่วนของแขนเนาะก็ดึงตัวนี้ออกได้เลยนะ เนี่ยตัวนี้ดึงง่ายนะครับ แล้วก็เอาอาวุธ ในส่วนของ part แขนนะใส่เข้าไป นี่สองฝั่ง โหมดโหมดปล่อยอาวุธนะ อ่าใส่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวนะ หารูไม่เจอนี่สองฝั่งนะครับ มือถ้าจะปล่อยพลังเนาะ ดึงตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ออกได้เลย อ่าครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยพลังสักข้างนึง อ่า เดี๋ยว ใส่ผิดด้านอ่าตรงนี้นะ นะครับโหมดปล่อยพลัง นะครับใส่ตรงนี้เข้าไปนะฮะ อาจจะดันนี้เข้าไปเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่านี่ โอเค นะครับอย่างที่บอกมันต้องเปลี่ยนนะ นะ ครับก็ทำการจัดท่าจัดทางแล้วนะครับก็หุ่นออกมา สวยงามทีเดียวนะครับ ยืน ปล่อยอาวุธนะฮะ ก็มีจุดหวือหวาก็คือตัวแขนเนาะ กับตัวไหล่นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ มันไม่ค่อยมีอะไรที่ อ่า โชว์อาวุธเท่าไหร่นะครับเน้นความสวยงาม <laughs> ของร่างกายอย่างเดียวนะครับไอรอนแมนนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วครับผมเลยเก็บ War Machine ก่อนเลยนะไอรอนแมนนี่มาตามเอาที่หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ครับรายละเอียดใกล้ๆนะฮะ สวยงามมากนะฮะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งนะติอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ฐานนะผมว่ามัน มันปรับไม่ได้เนาะมันเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะที่สามารถที่จะ งอได้หรือเอาลงมาได้นะฮะ งอในที่นี้หมายถึงว่าเหล็กตัวนี้มันก็งอได้อยู่แล้วนะ นะครับ แต่ไอตัวยึดน่ะมันไม่ค่อย ที่จะตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะครับตัวยึดที่บอกว่าไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับก็คือว่า อ่ามันไม่สามารถปรับได้นะ นะในส่วนนี้นะฮะ นะครับตรงเนี้ยนะ ตรงจุดเนี้ยมันล็อกไว้นะฮะ มันปรับไม่ได้นะ มันต้องมางอเหล็กอะงอ Dynamic Stand นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวฐานอื่นยืนได้นะครับเรามีหลายตัวนะฮะ ครับก็สวยงามทีเดียวนะครับดูรายละเอียด โครงเหล็ก คุณดูดิดำตัดทองนี่สวยจริงๆนะฮะ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะเก็บตัวนี้ไหมนะฮะ ครับก็แนะนำนะครับในส่วนของใครที่ชอบสีทองตัดดำนะ Python Mark ยี่สิบ ตัวนี้ก็ไปจัดได้เลยนะครับ ก็ราคานะครับในเว็บอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะ หกพันห้าร้อย แต่ถ้าใน Facebook นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ผมดูมันยังไม่มีเลย นะครับ เห็นแต่มือสองอะใน ใน Shopee นะ ตอนนี้ ก็ ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะ แต่กล่องนี้เหลืองแล้วนะฮะ ก็ ต้องดูฮะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> นะครับ ถ้าใครที่จะเอาตัวนี้นะ แต่ถามว่าสภาพโอเค แน่นทุกจุดนะครับ มือหนึ่ง เก่าเก็บก็จริงแต่ว่าโอเคเลย ข้อเสียคือถ่านนะ ถ่านอย่างเดียวเลย นะครับ ทุกตัวแหละนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมันก็เสียแล้ว ปีหนึ่งครึ่งปีนะ เพราะก็ผลิตมา ถ่านมันก็ไม่ได้อยู่ได้นานเนาะ มันก็เป็นสนิมเป็น ขี้เกลือนะฮะ ก็ต้องทำใจเรื่องถ่านนะครับ แต่ถามว่า อ่า มันติดไหม มันก็ติดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามัน มันก็ไม่มีอะไรเสียเนาะ มันเป็นแค่ต่อไฟธรรมดานะ นะฮะ ถ้าเสียก็คือก็อาจจะต้อง อ่า เอาไปบัดกรีนะครับ ต่อขั้วบวกขั้วลบกันใหม่นะครับ อ่ะ โอเคครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ลองไปหาลองไปดูกันได้ครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า